เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับท่านกำลังรับชม
เออ
Nicolush Inc นะครับผม เราต้องสร้างสนามใช่ไหม ได้ขอแป๊บนึงเดี๋ยว
ใช่ เราต้องทำแลบสนาม
ไปหยิบแผ่นฟอร์มดีกว่า ฉันจะต่อแผ่นฟอร์ม
เอาเครื่องเตรียมตัวสนามไปด้วย รู้ได้อย่างหนึ่งคือมันบินแบบบินไม่หยุดเลยเว้ย Leviathan อ่ะมันเป็นปลาแท้ๆแต่มันไม่เสือกบินงงสิ
ก็เหมือนดูฟิชชั่นอะ แม่งตัวเป็นหมูแม่งบินได้เฉย
แต่มันก็เข้าใจได้ที่ว่าดูจาก ข้างๆตัวมันอ่ะมันรูปร่างเหมือนปีกเว้ยแล้วมันก็กระพือปีกตอนที่มันบินอยู่ แต่ Leviathan นี่สิขนาดอะขนาดใหญ่ขนาดนั้นยังบินได้ยังไงวะ confusion
เราจะสู้ทะเลฝั่งไหนอะเฮ้ยเราก็ไปสู้ทะเลที่เราสู้
ขวา
Aquatic Scorch ได้ไม่ใช่เหรอ
แต่มัน Mysterious Entity ไม่ spawn Water Elemental มัน spawn ในน้ำปกติที่เป็น biome ทะเล
โอเค
อืมอืม ที่ตะโกนเสียงแหบไปเลยคอนเทนต์
เพื่อคอนเทนต์เลยนะเว้ย
ใช่เพราะคอนเทนต์เลยนะเว้ยนะอุ้ยยาไม่หายอุ้ยยาไม่หายอีกแล้ว
หาย
<laughs> เย็ดเค
โชคต้องดีแค่ไหนฮะถามจริง
ยาไอชอผม30 นาที
ยาไอชอผมไม่มีแล้วตอนเนี้ย หมดทุกอย่างเลยเว้ย
มึงใช้ Cursed Flame ไปนะ
ไม่มี Cursed Flame
เอาไปเอาไปกูมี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 เนี่ย เนี่ยกูตีไอคอไงพอได้ไอคอแล้วมึงก็ตี
อันนี้
Cursed Flame ต่อมันจะได้แบบ ละเอียดหลายอย่าง
Cursed Flame ใช่ไหม
ใช่
เอาละ พระบุตรพระจิตอาเมน เฮ้ย
หายวะ
รอดรอด Cursed Flame 26 นาที
สวย เห็นว่าเนี่ยน่ะดาวของกูแม่ง homing ได้ไหม
ดูนะ หุย homing
คอนของมึงก็ homing ได้แล้วมันเป็นโอกาสเลย มันสุ่ม เฮ้ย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 
แหว
มานี่ มาแล้ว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 มา
ดู damage ดู damage นะน้องๆ
แล้วมาแล้วมาแล้ว ปิดแผนที่ด้วยดีกว่าหรือไม่ปิดดีวะ
ปิดนานละ
ก็โอนะ
ขอชาร์จนี่ก่อน
ระวังโดนตัวโน้ต ตบตายเลยเว้ยตัวโน้ตมันเป็นแบบกับดักอ่ะ โอ้ยตัวเฮียอะไรตีกูเนี่ย
Stealth ค่อนข้างนานนะฮะ อ้าวอะดรีนาลีนหายเมื่อกี้โดนมันตี
แม่งตีแบบไกลๆไม่ได้แม่งพุ่งเข้าใส่รุยรุยอุ้ย
กำลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยคอสเมื่อ
รีไวตันจะมาละ
กี้คอสทาโร่แม่งพุ่งไวมากเลย
อุ้ยมันเล็งแต่ฉันนะ วาย เรียกลูกสมุนแกออกมาได้แล้ว โอเค ได้เวลาชาร์จแล้วสินะ
อันไรเฟิล โบเดอร์มาโบเดอร์มาโบเดอร์มา
เดี๋ยวเก็บลูกกระจอกก่อน
เลเวทานมันเสก
โอเคฉันมาช่วยละ
ลูกกระจอกมา ระวัง Leviathan พุ่งนะ โอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ได้อะดรีนาลีนแล้วแต่ไม่เมื่อกี้กูกดผิดวาร์ปไปโดนมันตบ
ตีสินะ15 วิกูจะรอดไหมเนี่ย
อุ้ย กูไม่น่าเผื่อใช้รอบ Discord เลยกูได้ค่าเสียโอกาส โอ้ยไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยว support จากข้างบนไม่ต้องห่วง Mister Stark I don't feel so good
ไหนวะมันอยู่ไหนอ่ะ
ข้างบนอยู่กับฉัน ไปหาเซนิกละ
โอ้ยเหี้ยเอาจริงไหมเนี่ยเอ้าทำไมต้องมาพูดใส่กูเนี่ยไอ้น่า โอเคอีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งมา อานิต้ามา
อานิต้าสวัสดี
เฮ้ย
สวัสดีจ้าตัวเธอ มารีไวตันเองไม่ต้องห่วง เล็งแม่นเว้ย เล็งแม่นเว้ย มันเหลี่ยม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 เลยมันเหลี่ยมเลย ระวังลูกบอร์เดอร์มาบอร์เดอร์มา
เทพธิดาแห่งน้ำตายคาทะเล โอ้ โดนตายในบ้านตัวเองไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็พุ่งอย่างนั้นแหละโอ้
ฉันจะตายแล้ว
มึงตีเหี้ยนั่นไปนะกูตีเหี้ยนั่นไปนะกูตีเหี้ยนี่อยู่
ฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้ว
โอเค โอเคเลย อย่าอย่าอย่าทิ้งหน้าที่ให้ฉันอย่าอย่า
อุ๊ย รอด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 แต่กำลังจะตาย
โอเคไปละ
รีไวตันจะตายแล้ว
มัน เฟสสองทั้งคู่เลยอะเลเวทันตาย
ตายตายตาย
ตาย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  ผมมิ่งหน่อยอ้า
ตายสวย สวยสวย
โอเคไป ฮัลโหล มันมาอีกตัว
ฮะ
มันมาอีกตัว
อะไรมาอีกตัว
ไอ้ข้างล่างอะในน้ำอะ
จะเอาเหรอไม่เอาแล้วนะ
อย่านะอย่านะ
อย่านะอย่านะ